ในวันที่พ้นความเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้
สวัสดีครับ เอฟ ซี อจด มาพบกันอีกแล้วประจำงวดที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่ะ ว่าไปตามสูตรหวยอจดเขาแล้วครับ สาม สอง สี่ หก เก้า อ่ะ เฮงเฮงหมันหมานะครับ ถูกโฉลกใครก็จัดกันไป ต้อนรับหน้าฝนนั้นชุ่มฉ่ำระวังกันด้วยนะครับ ท่านสำหรับที่อยู่เมืองกรุง และชานเมือง น้ำท่วมขังรอระบาย ของเรามันจะเยอะกว่าปกติหน่อยนะครับ เจ้า เขาบอกว่างวดนี้ในสูตรมันมีเบิ้ลนะครับ เบิ้ลสามมานะครับงวดนี้ กันกันระวังไว้สักหน่อยนึง
ในวันที่พ้นพำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
เฮงๆรวยๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เป็นกันมาตลอด ทั้งปีและตลอดไป เฮงๆเรามารวยด้วยกันครับ งวดนี้ครับ เธอ ทำไปกอดเธอ